ผู้หญิงไทยถูกล่อลวงไปค้ามนุษย์ที่ประเทศเพื่อนบ้าน ดี เอส ไอ มูลนิธิฟรีแลนด์ ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ และทลายขบวนการค้ามนุษย์ที่มีทั้งคนไทยและคนมาเลเซียร่วมขบวนการ ไปติดตามกับคุณสรารัตน์ รัตนสุวรรณ
หญิงไทยเหยื่อขบวนการนายหน้าชาวมาเลเซีย และภรรยาชาวไทย หลอกลวงไปค้าประเวณีในกรุงกัวลาลัมเปอร์ วิธีการของนายหน้าจะเปิด เฟซบุ๊ก ชื่อสตีเวนโล สตีเวนพัทยา และอีกหลายชื่อ โดยอ้างว่าตนเองมีหุ้นส่วนในกิจการหลายประเภท ทั้งร้านสปา ร้านคาราโอเกะของโรงแรมระดับ ห้า ดาวหลายแห่งในกรุงกัวลาลัมเปอร์ ผู้ผ่านการคัดตัวจะมีรายได้ประมาณ แปดหมื่น บาทต่อเดือน นอกจากนี้ยังให้ภรรยาชาวไทยเปิดร้านเสริมสวยย่านบางบอน กรุงเทพมหานคร และที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา คอยชักจูงหญิงสาวอีกทางหนึ่ง ส่วนใหญ่จะสมัครใจไป เพราะคิดว่าไปเป็นนักร้องและเด็กนั่งดริ้ง
เขาเปิด Facebook นะฮะใช้ประมาณ ห้าหก ชื่อนะฮะพอเขาเข้าไปใน Facebook แล้วก็มีจะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อในใน Facebook ก็จะมีเป็นเป็นลักษณะการชักชวนนะฮะ ชักชวนว่า ทำงานรายได้ดีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละหนึ่งแสนบาทผู้เสียหายเขาก็หลงเชื่อนะฮะพอพอหลงเชื่อเสร็จปุ๊บเขาก็มีการติดต่อนายเฮงชินโลนะฮะหรือนายสตีเวนโลนะฮะโดยนายสตีเวนโลเนี่ยเขาเขาจะใช้หลายๆชื่อ อาจจะใช้ชื่อทั้งสตีเวนโลสตีเวนด่านนอกสตีเวนพัทยานะฮะ พอผู้เสียหายติดต่อไปเสร็จปุ๊บเขาก็ มีการ ดูตัวเขาขอนัดดูตัวนะฮะแต่ละคนก็ก็หลงเชื่อคิดคิดว่าจะได้ได้ไปทำงานโดย โดยโดยเบื้องต้นเนี่ยเขาจะบอกว่าไปไปนั่งดริ้งโดยที่ไม่มีการขายบริการ
เฟซบุ๊ก เป็นช่องทางที่นายสตีเวนโลใช้ล่อลวงหญิงไทยไปค้าประเวณีที่มาเลเซีย เราพบว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหาจะเปิด เฟซบุ๊ก ไว้หลาย account แต่จะใช้วิธีการเดียวกันคือประกาศรับสมัครงานและเด็กนั่งดริ้ง โดยจะใช้เงินมาเป็นตัวล่อ ไม่แปลกใจที่มีหญิงสาวหลายรายหลงเชื่อ ทีมข่าวตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อเพจว่าสตีเวนอินเตอร์เนชั่นแนลระบุชัดเจนว่ารับสมัครงานไนท์คลับกลางคืน และกำลังมองหานักร้องหญิงไทย หน้าตาสวยเซ็กซี่ เงินเดือน สามหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทไม่รวมทิป มีที่พัก อาหาร และรถรับส่งฟรี พร้อมทิ้งรายละเอียดติดต่อ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ และ ไลน์ ไอ ดี ของนายสตีเว่น มีการใช้ภาพผู้หญิงหน้าตาดีที่ผ่านการคัดเลือกเข้าไปทำงานแล้ว สวมมงกุฎและสายสะพายเพื่อดึงดูดใจ ล่าสุดเพจนี้ไม่มีความเคลื่อนไหวแล้ว สตีเว่นและภรรยาชาวไทยจะเป็นผู้พาหญิงไทยเดินทางไปกรุงกัวลาลัมเปอร์โดยรถทัวร์ เมื่อไปถึงมาเลเซียจะทำสัญญาขายหญิงไทยให้กับชาวมาเลเซีย สัญญาระบุว่าเป็นหนี้ สามหมื่น บาท และจะต้องหักหนี้จากค่าจ้างทำงานที่ระบุชัดเจนคือขายบริการ ส่วนสตีเว่นและภรรยากลับมาที่ประเทศไทย เพราะถือว่าหมดหน้าที่แล้ว จากนั้นจะมาก่อคดีล่อลวงหญิงไทยรายอื่นๆ
มีการดูตัวต่างๆเนี่ยแล้วก็ให้รีบเซ็นสัญญาว่าเนี่ยสัญญานี้ไม่มีไม่มีอะไรหรอกให้เซ็นไปเถอะนะแล้วผู้เสียหายก็ยอมเซ็นสัญญา ซึ่งในขณะที่เราตรวจค้นเราก็พบสัญญาตรงนั้นว่ามันเป็นสัญญาที่ให้ไปขายบริการ พอหลังจากนั้นเขาก็จะมีการนำตัวผู้เสียหายเนี่ยไปที่หาดใหญ่ จะเป็น pattern เลยฮะออกออกทางทางด่านอ่าด่านนอก พอเข้าไปในประเทศมาเลเซียเสร็จก็จะมีบุคคลเป็นชาวมาเลเซีย ขับรถมารับ ก็จะส่งต่ออีกอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นนายหน้าชาวมาเลเซีย เขาก็จะให้พวกสตีเว่นเนี่ยนายหน้าที่เป็นของคนไทยเนี่ยกลับไปเขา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 ถือว่าเขาจ่ายเงินแล้วก็รับตัวแล้ว ก็เป็นผู้เสียหายเนี่ยก็ก็จะอยู่ในความดูแลความควบคุมของนายหน้าของมาเลเซีย
ความเป็นอยู่ของหญิงไทยที่ถูกขายต่อจะมีคนคอยควบคุมตลอดเวลา สภาพห้องพักจะถูกล็อกประตูจากด้านนอก มีรีโมทคอนโทรลควบคุมการเข้าออก ซ้ำร้ายหญิงไทยบางรายยังถูกยึดหนังสือเดินทางด้วย
ก่อนที่จะทำงานเนี่ยเขาจะให้ไปพักอยู่ที่ที่พักอาศัยเป็นลักษณะเหมือนเหมือนแฟลตหรืออพาร์ตเมนต์ซึ่งเป็นลักษณะการกักขังนะในในห้องพักก็มีลักษณะการใช้รีโมทคอนโทรลในการเปิดประตูโดยโดยตัวนายหน้าเองเป็นคนกดในการที่จะเวลาจะเข้าจะออกต้องขออนุญาตอาหารก็เหมือนตามที่ผู้เสียหายเขาให้การเขาเหมือนกับ การอยู่ในคุกนะฮะคือให้ให้อาหารทาง ทางข้างล่างเนี่ยฮะทางผู้เสียหายเขาก็ตกใจเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้พอถึงเวลา ทำงานเขาก็บอกเนี่ยถึงเวลาทำงานแล้ว เราผู้เสียหายบอกเราทำอะไรเขาบอกว่า อ่าไอ้นี่นะบอกเนี่ยต้องคุณต้องไป ขายบริการนะเออผู้เสียหายก็ตกใจตอนแรกผู้เสียหายก็ก็คิดว่าตัวเองแค่ แค่มานั่งดริ้งหรือว่ามามาเชียร์แขกแค่อย่างมากพอผู้เสียหายไม่ยอมเขาก็มีการบังคับขู่เข็ญ
มูลนิธิฟรีแลนด์เข้าร้องขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการสืบสวนสอบสวน โดยให้เดินทางไปรับเหยื่อค้าประเวณีกลับประเทศไทย พร้อมกับมูลนิธิ
Um, say the figure of, of
ที่ผ่านมามูลนิธิฟรีแลนด์เคยเข้าไปตรวจสอบขบวนการค้าประเวณีในมาเลเซีย พบหญิงสาวถูกนำไปค้าประเวณีมากถึง สิบห้า คน ไม่ได้มีเฉพาะหญิงไทย
Freeland often work cases of human trafficking um, in company with, with D S I. We receive information and pass to D S I um, and AMLO as well. Um, uh, yeah, very happy that th- this case is a good result, and um, it's a, a good example um, of how human traffickers are using internet at the moment to target victims, uh, particularly in Thailand and other countries nearby that are in search of, um, uh, in search of jobs to earn money, and uh, the traffickers are preying on that and luring them overseas uh, to work in uh, jobs in the sex industry against their will. So again, a good result. Thanks to D S I for their hard work.
หญิงไทยสามคนนี้หลบหนีออกมาด้วยการติดต่อแขกที่มาซื้อบริการ โดยขอให้ติดต่อสถานทูตเพื่อเข้าช่วยเหลือ ส่วนหญิงไทยสามคนนี้หลบหนีขณะที่ผู้ดูแลพาไปซื้อเสื้อผ้าในตลาด
กลุ่มแรกนี่ทำอยู่ประมาณประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาก็หาวิธีทางที่จะหลบหนีเขาก็ใช้วิธีการว่ามันมีคนเข้ามาเที่ยวเป็นลูกค้าเขาก็อาศัยลูกค้าเนี่ยให้ลูกค้าติดต่อไปที่สถานทูตบอกว่ามีผู้หญิงไทยเนี่ยต้องการความช่วยเหลือแต่กลุ่มที่สองเนี่ยเขาเขาก็หาทางหนีเหมือนกันเขาจะมีให้ออกไปซื้อเสื้อผ้านะฮะเพื่อจะให้แต่งตัวเพื่อจะทำงานจังหวะนั้นก็ วิ่งหนีเลยฮะก็หาทางติดต่อสถานทูตไทยนะฮะก็มีการช่วยเหลือกลับมาพอเราตรวจสอบดูแล้วปรากฏว่าเป็นชุดเดียวกันผู้ต้องหาชุดเดียวกันเป็นนายหน้าเดียวกัน ร่วมกันทุกๆคนแล้วก็เป็นกลุ่มที่ส่งตัวเดียวกันแล้วก็กลุ่มคนที่คุมที่ที่พักก็กลุ่มคนเดียวกัน
เคงเซียงโล หรือสตีเวนโล ชาวมาเลเซีย รัชดาพันธ์ หรือนุชแสนเกษม และกัลยาสมศรี สองภรรยาชาวไทยของเคงเซียงโล ถูกจับกุมในข้อหาค้ามนุษย์ข้ามชาติ หลอกลวงหญิงไทยไปบังคับค้าประเวณีที่มาเลเซีย
ในส่วนของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะเราก็ได้ดำเนินการในการสืบสวนสอบสวนณขณะนี้เนี่ยค่ะก็มีการจับกุม ผู้ต้องหารายสำคัญในเรื่องเหล่านี้ก็ต้องถือว่าเป็นความก้าวหน้าในการทำงานของ ดี เอส ไอ ในเรื่องนี้ค่ะ
จากการตรวจค้นที่พักผู้ต้องหา พบของกลางเป็นสัญญาซื้อขาย และแคตตาล็อกภาพหญิงไทยที่ถูกหลอกจำนวนหลายร้อยภาพ ผู้ต้องหายอมรับว่าทำมานานกว่า ห้า ปีแล้ว โดยแต่ละเดือนจะมีหญิงไทยถูกหลอก หกถึงเจ็ด ราย
ตอนที่เราเข้าไปดูในในบ้านของผู้ต้องหาเนี่ยเราเราพบเอกสารซึ่งเป็นสัญญา เป็นรูปของผู้หญิงเป็นปึกเลยฮะนะครับผู้หญิงผู้หญิงที่ไป น่าจะไปไปไปขายบริการที่มาเลเซียเนี่ยผมสันนิษฐานว่าคนอื่นที่อาจจะ มีการถูกหลอกลวงในลักษณะเดียวกันแต่ไม่มีการ มาแจ้งความร้องทุกข์เนื่องจากว่ากลัวหรืออับอายต่างๆก็เลยเรื่องก็เลยเงียบไป
การหลอกลวงหญิงไทยไปค้าประเวณีที่มาเลเซีย ถือเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงของโลก ทุกหน่วยงานต้องมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามอย่างจริงจัง เพราะการค้ามนุษย์ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง
การป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์นี่เป็นวาระแห่งชาตินะคะ ทุกหน่วยต้องมีส่วนร่วมในการช่วยกันในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์อย่างจริงจังนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามอาชญากรรมที่ร้ายแรงลักษณะนี้ส่งผลในการที่ทำให้ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงเนี่ยค่ะ ประเทศไทยก็ต้องทำ แต่ว่าเมื่อเราดำเนินการอย่างจริงจัง แล้วเนี่ยความคาดหวังของประเทศก็คือคาดหวังว่าเราน่าจะได้รับการยอมรับนะคะ หรือยกระดับในทางที่ดีขึ้นนะคะ
การล่อลวงไปค้าประเวณี ถือว่าเป็นหนึ่งในคดีค้ามนุษย์ ประเทศไทยเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ เราเพิ่งตั้งศาลแผนกคดีค้ามนุษย์ขึ้นมา และคดีนี้น่าจะเป็นคดีต้นๆที่เข้าสู่การพิจารณาคดีในชั้นศาล คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nation ที วี ดอท ที วี และรับชมรายการผ่านทาง YouTube รวมถึงแสดงความคิดเห็นนำเสนอประเด็นผ่านทาง Facebook Nation X Files ยี่สิบสอง